ว่า
มีการจะจ่ายเงินรอบสองครับจำนวนเกือบ สองพัน ล้านครับ
ครับ
ให้กับเกษตรกรและก็ชาวนาครับกว่าสองแสน
ครับ
รายครับก็ท่านนายกนะครับก็มีการสั่งจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรรอบสองครับอีกเกือบ
ครับผม
สองพัน ล้านเลยครับก็เน้นเกษตรกรที่ต้องใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มผลผลิตและคุณภาพนะครับโดยในวันนี้ครับนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับและมติคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับมีการเห็นชอบให้ธกส ดำเนินมาตรการช่วยเหลือผ่านโครงการสนับสนุน <coughs> ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ครับซึ่งจะจ่ายตรงให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ครับในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือ สองหมื่น บาทครับโดยจะโอนเงินรอบแรกไปแล้วครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับจำนวนกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทครับแล้วก็มีผู้ได้รับผลประโยชน์กว่า สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น รายนะครับคุณพิพานันท์ยังกล่าวนะครับว่าวันนี้จะมีการโอนเงินจากนโยบายช่วยเหลือชาวนาจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ผ่านทางธกสรอบที่สองให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศอีกจำนวน สองแสน รายครับเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทซึ่งจะเป็นกำลังใจและเป็นทุนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเพื่อให้มีโอกาสขายข้าวในราคาที่สูงขึ้นเพื่อยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและก้าวสู่เกษตรกรมูลค่าสูงครับภายใต้การพัฒนาเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี สอดคล้องกับเป้าหมายและแนวทางการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติครับซึ่งนอกจากโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วครับยังมีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวนะข้าวเปลือกนาปีครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก และโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก อีกด้วยครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับความเดือดร้อนของเกษตรกรและเร่งพัฒนาให้เกษตรกรให้หันมาใช้เทคโนโลยีเพื่อการเกษตรมากขึ้นเพื่อจะส่งให้ปริมาณและคุณภาพของผลผลิตสามารถแข่งกับคู่แข่งได้เพื่อการกินดีและอยู่ดีในอนาคตครับ